เปิดประตูสู่กกต
เปิดประตูสู่ กกต
เปิดประตูสู่กกต.เลือกตั้งระดับชาติ
เลือกตั้งท้องถิ่น
เป็นหน้าที่ของคนไทย
ทำความเข้าใจกับเรื่องราวเหล่านี้ กับรายการเปิดประตูสู่กกต.
ดำเนินรายการโดย นันประภัส เฉลิมสินหิรัญ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเปิดประตูสู่กกต.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภานันประภัสเฉลิมสินหิรัญรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะเราเจอกันเป็นประจำวันอาทิตย์ค่ะบ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงนะคะกับเรื่องราวการทำงานของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งค่ะวันนี้ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่จะมาคุยกันเกี่ยวกับภารกิจของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้รับเกียรติจากวิทยากรนะคะรองผู้อำนวยการสำนักพัฒนาเครือข่ายการเลือกตั้งคุณสุธิดาโชคพระสมบัติอยู่กับเราค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณนันทพัฒน์แล้วก็สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกๆท่านค่ะ
ค่ะมารู้จักสำนักพัฒนาเครือข่ายการเลือกตั้งกันก่อนเลยนะคะว่าสำนักนี้มีภารกิจที่จะต้องทำอะไรในส่วนของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งบ้างคะ
สำหรับสำนักพัฒนาเครือข่ายการเลือกตั้งนะคะพูดถึงคำว่าเครือข่ายก็คือการทำงานของเราก็จะค่อนข้างที่เกี่ยวข้องกับประชาชนในทุกส่วนนะคะที่จะเข้ามามีส่วนร่วมเป็นเครือข่ายในเรื่องของการพัฒนากระบวนการเลือกตั้งค่ะถ้าพูดถึงกระบวนการเลือกตั้งแล้วนะคะเราก็จะมีส่วนที่เกี่ยวข้องกันในหลายๆส่วนด้วยกันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผู้สมัครรับเลือกตั้งในส่วนของผู้ที่ทำหน้าที่จัดการเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นกปนหรือว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะรวมถึงผู้ที่ช่วยสังเกตการการเลือกตั้งตรวจสอบการเลือกตั้งเหล่านี้ค่ะถือเป็นเครือข่ายของการเลือกตั้งทั้งสิ้นนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเราเป็นสำนักพัฒนาเครือข่ายการเลือกตั้งนะคะบทบาทหน้าที่ที่สำคัญของเราส่วนหนึ่งค่ะก็จะเป็นเรื่องของการพัฒนาหลักสูตรความรู้นะคะการสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องแก่ประชาชนเกี่ยวกับการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขค่ะและการให้ความรู้ความเข้าใจนั้นนะคะในส่วนของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเองก็ไม่สามารถดำเนินการได้เพียงหน่วยงานเดียวนะคะเพราะฉะนั้นภารกิจอีกอย่างของสำนักพัฒนาเครือข่ายการเลือกตั้งก็คือการส่งเสริมสนับสนุนให้หน่วยงานภาครัฐค่ะสถาบันการศึกษาองค์กรเอกชนและภาคประชาสังคมเข้ามามีส่วนร่วมนะคะในกิจกรรมต่างๆเพื่อพัฒนาระบอบประชาธิปไตยและการเลือกตั้งค่ะ นอกจากนี้นะคะ นอกจากจะเป็นเรื่องของการพัฒนาเรื่องของการจัดทำหลักสูตร เรื่องของการส่งเสริมการมีส่วนร่วมแล้วนะคะ เราก็จะมีหน้าที่ในเรื่องของการประสานงานต่างๆนะคะ เพื่อขับเคลื่อนการสร้างพลเมืองคุณภาพให้เกิดขึ้นในสังคมค่ะ
ค่ะ และทราบมาว่าในการทำงานเนี่ยจะมีเรื่องของศูนย์ ชื่อว่าศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย อันนี้เนี่ยเป็น เป็นศูนย์ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือว่าเป็นศูนย์ของหน่วยงานข้างนอกและเป็นเครือข่ายของเราอะคะ
ค่ะ ขอแนะนำนิดนึงนะคะว่าศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยนะคะ หรือสสปชตค่ะ เป็นศูนย์ที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือของเครือข่ายนะคะ เป็นการร่วมมือกันไม่ใช่ศูนย์ของกกต.โดยเฉพาะนะคะ เป็นศูนย์ของทุกหน่วยงานที่สามารถ ร่วมกันใช้ในการพัฒนาส่งเสริมและส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ แนวคิดการตั้งศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยมีขึ้นตั้งแต่เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ โดยเราเห็นว่าภาคประชาชนต่างๆนะคะ มีการกระจัดกระจายกัน การทำงาน การขับเคลื่อนก็ไม่สามารถที่จะมีพลังได้อย่างเต็มที่ เราจึงคิดว่าเราควรจะมีศูนย์ขึ้นมาสักหนึ่งศูนย์เพื่อรวบรวมพลเมืองที่กระจัดกระจายนั้นให้เป็นหนึ่งเดียวกัน เพื่อร่วมกันในพัฒนาการพัฒนานะคะ ซึ่งเราคิดว่าถ้าเรารวมพลังของคนต่างๆแล้วนะคะ จากคนละทิศคนละทางก็จะสามารถร่วมกันในการแก้ไขปัญหา ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยนะคะ จึงมีแนวคิดที่ว่า เรามีการตั้งขึ้นเพื่อเขาจะได้เป็นศูนย์กลางการพัฒนาประชาธิปไตย โดยนำผู้นำชุมชนและภาคประชาชนในกลุ่มของในพื้นที่ตำบลนะคะ ให้มาร่วมกันคิดร่วมกันทำร่วมกันวางแผนในการพัฒนา โดยภารกิจส่วนใหญ่นะคะ ที่มอบให้ทางศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยทำนั่นก็คือการส่งเสริมวิถีประชาธิปไตยในระดับตำบลในระดับหมู่บ้านโดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะ ก็ให้การสนับสนุนทางด้านวิชาการนะคะ และวัสดุอุปกรณ์บางส่วนในการดำเนินการ นอกจากนี้นะคะ เราก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ จากสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและสำนักและการศึกษาตามอัธยาศัย หรือกศน.นะคะ ก็ให้การสนับสนุนในเรื่องของสถานที่ในการจัดตั้งศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังได้รับความกรุณาจากครูกศน.ตำบลทุกพื้นที่นะคะ ร่วมกันเป็นเลขานุการในการขับเคลื่อน ทำไมถึงสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งและกศน.จึงร่วมมือกัน นั่นก็เพราะว่าเราเล็งเห็นว่ากศน.ค่ะ เขามีความพร้อมในระดับพื้นที่ คุณครูมีหน้าที่ในการให้ความรู้แก่ชาวบ้าน แก่ประชาชน แก่นักเรียนนะคะ ในพื้นที่อยู่แล้ว หากเราสร้างศูนย์ขึ้นมาเป็นศูนย์เป็นศูนย์กลาง เป็นกลไกในการทำงานแล้ว ก็น่าที่จะเป็นสามารถขับเคลื่อนกิจกรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น และก็มีแหล่งสถานที่ที่เขาจะได้ประชุมวางแผนกันได้อย่างเป็นระบบ มีครูคอยแนะนำให้คำแนะนำปรึกษาในการดำเนินกิจกรรม แล้วก็เกิดกระบวนการการเรียนรู้ร่วมกันในระดับชุมชนหมู่บ้านค่ะ
เกิดมานานหรือยังอะคะ
ในศูนย์ของศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยนะคะ เริ่มต้นกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ ตอนนี้นะคะ ในปัจจุบันก็มีการจัดตั้งครบทุกตำบลแล้วนะคะ และบางพื้นที่ก็มีมากกว่าหนึ่งแห่งนะคะ จำนวนจำนวนศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตอนนี้นะคะ อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อยสิบเจ็ด แห่งด้วยกันค่ะ แม้แต่พื้นที่กรุงเทพมหานครเองนะคะ ถ้าเราดูจำนวนของศูนย์ที่จัดตั้งขึ้นนะคะ เรามีกระจายทุกแขวงค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า แขวง แต่เรามีศูนย์ที่เป็นสาขาย่อยนะคะ อีกรวมแล้วจาก หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เนี่ย เรามีศูนย์ในกรุงเทพทั้งหมด สองร้อยยี่สิบ ศูนย์ด้วยกันค่ะ นั่นก็เพราะว่าประชาชนในหลาย ๆ พื้นที่เขาสามารถรวมกลุ่มกันเพื่อ มีวัตถุประสงค์ตรงกันที่จะร่วมกันในการสร้างสรรค์และพัฒนาประชาธิปไตย สร้างสรรค์พัฒนาชุมชนหมู่บ้านของที่เขาตั้งอยู่ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ เกิดขึ้นหลายศูนย์แล้วไหมคะ ในประเทศไทยเนี่ย ตอนนี้มีสักกี่ศูนย์แล้วคะ
ตอนนี้มีทั้งหมด เจ็ดพันห้าร้อยสิบเจ็ด ศูนย์ด้วยกันค่ะ
โอ้ เยอะ
และใน เจ็ดพันห้าร้อยสิบเจ็ด ศูนย์นี้นะคะ เราก็ได้มีการส่งเสริมและพัฒนาเรื่อยมานะคะ เสริมสร้างในเรื่องของศักยภาพในการทำงานของเขา เสริมสร้างศักยภาพของประชาชนนะคะ โดยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ เรามีการประกวดศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยดีเด่นระดับประเทศทั้งหมด แปด ศูนย์ด้วยกันนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นสิ่งที่การันตีให้เห็นว่าประชาชนในพื้นที่เขาสามารถดำเนินกิจกรรมต่างๆ และได้รับการยอมรับจากทุกภาคส่วนค่ะ
ค่ะ คือเวลาจะจัดตั้งศูนย์เนี่ยค่ะ ต้องทำยังไงมั่งคะ
ค่ะ
ถึงจะเกิดขึ้นมาเป็นศูนย์หนึ่งศูนย์ได้
อ่า อ่าที่มาของศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยนะคะ เราจะเริ่มต้นด้วยกัน เราตั้งเป้าหมายไว้ที่พื้นที่ตำบลนะคะ ก็จะมีการมอบหมายให้จัดทำประชาคมตำบลเพื่อคัดเลือกคนที่จะเข้ามาร่วมเป็นกรรมการนะคะ ในส่วนของผู้เข้าร่วมก็จะมามาจะก็อาจจะมาจากปราชญ์ชาวบ้าน กรรมการหมู่บ้าน อสม กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน อาสาสมัครต่างๆในพื้นที่นะคะ กลุ่มผู้นำสตรีผู้สูงอายุนะคะ เขาก็จะมาประชุมเลือกกันเองค่ะ อย่างน้อยตำบลละสิบคนค่ะ ในการขับเคลื่อนกิจกรรม เพราะว่า ถ้าจำนวนเยอะเกินไปการจะเรียกคุยกันมันก็ลำบาก แต่ถ้าจำนวนที่จำกัดไว้ สักอย่างน้อยสิบคน ก็จะทำให้สามารถพูดคุยและพบปะกันได้ง่ายขึ้นนะคะ แต่หลังจากที่มีการขับเคลื่อนกิจกรรมได้ระยะหนึ่งแล้วนะคะ ก็มีเสียงสะท้อนนะคะว่าเขาอยากได้ตัวแทนในระดับหมู่บ้านเข้ามาร่วมเป็นกรรมการสสปชตด้วย ก็เลยมีการขยายให้ตัวแทนทุกหมู่บ้านได้เข้าร่วมเป็นกรรมการสสปชตขึ้นนะคะ แล้วก็เขาก็จะวางแผนการทำงานร่วมกัน แต่บางแห่งก็อาจจะแยก บางแห่งจึงมีการ แบ่งออกเป็นสองศูนย์เพื่อให้การบริหารจัดการการแบ่งพื้นที่ได้ชัดเจนยิ่งขึ้น แล้วก็สามารถครอบคลุมทุกพื้นที่ค่ะ
ค่ะ ถ้าว่าไปแล้วเนี่ย คือวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยเนี่ยคืออะไรอะคะ
วัตถุประสงค์หนึ่งก็คือเราต้องการ สร้างให้ชาวบ้านนะคะร่วมกันเป็นผู้ถ่ายทอดความรู้นะคะเขาในฐานะที่เป็นศูนย์ระดับตำบลเขาจะมีบทบาทหน้าที่สำคัญค่ะในการเป็นกลไกประสานงานการขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆนะคะไปสู่ระดับพื้นที่สิ่งหนึ่งที่ต้องตระหนักค่ะคือสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเองเรามีหน่วยงานที่ส่วนกลางและเรามีส่วนหน่วยส่วนงานที่จังหวัด แต่เราต้องทำงานกับประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งแล้วก็ประชาชนทั่วประเทศกว่าหกสิบล้านคนทำอย่างไรเราจึงจะนำความรู้ต่างๆสาระต่างๆไปสู่ประชาชนกลุ่มนั้นได้ จึงมองถึงว่าสื่อบุคคลเป็นสื่อที่สำคัญที่จะทำให้การสร้างความรู้ต่างๆสามารถเข้าถึง วิธีการที่ใช้ก็คือการที่ให้ชาวบ้านสอนชาวบ้านทำเรื่องง่ายๆเพื่อให้เขาถ่ายทอดต่อและสร้างความตระหนักรู้เรียนรู้ร่วมกันในระดับชุมชนค่ะ
ค่ะ คือที่ผ่านมาเนี่ยมีกิจกรรมหรือว่า หรือว่าเราทำงานร่วมกับทางศูนย์พัฒนาศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยกันยังไงบ้างอะคะ
คือหลังจากที่เราจัดตั้งศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยขึ้นมาแล้วนะคะภารกิจแรกเลยค่ะที่ทางพวกเขาได้รับกันนะคะก็ในเรื่องของการรณรงค์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หรือจนกระทั่งเรื่องของการเลือกตั้งสสเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สส สสปชตก็ยังคงเข้ามามีส่วนร่วมนะคะในการจัดกิจกรรมต่างๆเขาก็จะไปจัดกิจกรรมรณรงค์ให้ความรู้นะคะไปเดินรณรงค์รณรงค์เคาะประตูบ้านหรือนำสื่อนะคะไปพูดคุยโดยเรามีกิจกรรมที่ สร้างสรรค์ไว้รองรับแล้วก็ประกอบกับเขาคิดสร้างสรรค์ขึ้นมาเองนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัด มุมประชาธิปไตยนะคะการจัดสาธิต การเลือกตั้งหรือแม้กระทั่งการนำสื่อนะคะไปให้ความรู้ต่างๆค่ะ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่า เมื่อครั้งที่มีการเลือกตั้งที่ผ่านๆมานะคะคนกลุ่มนี้ถือว่าเป็นกลุ่มคนที่ได้รับการยอมรับว่าเขามีความรู้ความเข้าใจและสามารถช่วยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งในการเป็นวิทยากรในการให้ความรู้ได้นะคะนอกจากนี้นะคะสสปชตเมื่อถึงครั้งเลือกตั้งนอกจากเขาจะทำหน้าที่เป็นแกนนำในการรณรงค์ประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งแล้วนะคะบางคนค่ะที่มีความสนใจเขาก็ได้เข้ารับการอบรมในหลักสูตรผู้จัดการประจำหน่วยเลือกตั้งมืออาชีพหลังจากนั้นก็ได้ทำหน้าที่เป็นกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งบางคนสนใจในเรื่องของการเฝ้าระวังการสังเกตการเขาก็เข้ามามีส่วนร่วมในการสังเกตการการเลือกตั้งค่ะตรงนี้ก็คือแล้วแต่ความสมัครใจของแต่ละกรรมการแต่ละท่านแล้วก็ศูนย์แต่ละศูนย์ที่จะ คิดสร้างสรรค์กิจกรรมในการดำเนินการนะคะ
กิจกรรมที่ที่เกิดขึ้นเนี่ยลองยกตัวอย่างให้ฟังได้ไหมคะอย่างเช่นอะไรแล้วประชาชนได้อะไรกกต.ต้องไปสนับสนุนทางสสปชต.ยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นจะขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะที่ใกล้ตัวที่สุดก็คงจะเป็นหนีไม่พ้นสสปชตพิมลราชค่ะสสปชตพิมลราชนะคะได้รับการคัดเลือกเป็นสสปชตดีเด่นระดับประเทศนะคะซึ่งเขาได้มีการรวมกลุ่มกันค่ะของชาวบ้านในในพื้นที่ตำบล พิมลราชจังหวัดนนทบุรีนะคะโดยเขา ได้มีการรวมกลุ่มกันคิดวิเคราะห์แล้วก็จัดทำเป็นงานวิจัยของชุมชนขึ้นมาเพื่อรับฟังปัญหาชุมชนสอบถามว่าชุมชนต้องการอะไรแล้วก็นำหลักการประชาธิปไตยมาแก้ไขปัญหานะคะโดยการรวมกลุ่มของเขาค่ะก็มีการเขียนแผนงานโครงการต่างๆนะคะเพื่อรับการสนับสนุนงบประมาณแล้วก็ดำเนินการในการแก้ไขปัญหาชุมชนของเขานะคะ โดยส่วนหนึ่งค่ะเขามองว่าปัญหาการซื้อ ปัญหาการซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะคะเป็นปัญหาที่ ในชุมชนต่างๆต้องพบถ้าปัญหาของชุมชนเหล่านี้นะคะสามารถแก้ไข ได้นะคะ ถ้าเขาสามารถแก้ไขปัญหาในชุมชนได้เรื่องของการซื้อสิทธิ์ขายเสียงก็จะลดน้อยถอยลงไปนะคะดังนั้นนะคะเขาจึงทำการลงพื้นที่ค่ะเพื่อทำความเข้าใจกับอาสาสมัครต่างๆนะคะให้เข้าใจเรื่องของความสำคัญของการเลือกตั้ง ตระหนักถึงผลเสียของเรื่องของการซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะคะแล้วก็สร้างอาสาสมัครขึ้นมาเป็นอาสาสมัครตาสับปะรดในพื้นที่ของเขาค่ะทำพื้นที่ทำหน้าที่ในการคอยสังเกตการพูดคุยกันของคนภายในชุมชนหมู่บ้านแล้วก็นำข้อมูลต่างๆมารายงานให้ประธานสสปชตทราบ เพื่อหลังจากที่เขาได้รับรู้รับทราบแล้วเขาก็จะร่วมกันวางแผนในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของคนในหมู่บ้านในตำบลที่เขารับผิดชอบอยู่ เพื่อให้ทุกคนนะคะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมและนำไปสู่เรื่องของการปฏิเสธที่จะมารับเงินสิ่งของจากผู้ที่นำมาให้นะคะ ซึ่งเอกสารต่างๆนะคะเขาก็จะได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งขณะเดียวกันองค์ความรู้เขาก็ได้รับจากผ่านจากการอบรมต่างๆแล้วก็ไปถ่ายทอดกับ ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่นะคะนอกจากนี้นะคะเขาก็คือผ่านการอบรมในส่วนของการเป็นกบน.เพราะฉะนั้นเขาก็จะไปทำในเรื่องของการจัดหน่วยเลือกตั้งจำลองนะคะให้ประชาชนในหมู่บ้านเขาได้ทดลองการใช้สิทธิเลือกตั้งแนะนำว่าวิธีการกระบาดการกระบาดบัตรเลือกตั้งทำอย่างไรทำอย่างไรจึงจะไม่เป็นบัตรเสียเพื่อลดในส่วนของจำนวนบัตรเสียให้น้อยลง นะคะ ซึ่งก็จะตรงตามที่เป้าหมายของการเลือกตั้งที่เรากำหนดไว้ส่วนใหญ่ก็คือว่าหนึ่งคือเขาจะต้องช่วยเขาจะมาช่วยเหลือสนับสนุน ในการรณรงค์ประชาสัมพันธ์การเลือกตั้ง ช่วยลดทุจริตเลือกตั้ง แล้วก็ช่วยบัตรเสียจากการเลือกตั้งนะคะ งบประมาณในการดำเนินการกิจกรรมส่วนใหญ่นะคะ เขาจะทำงานในลักษณะของจิตอาสามากกว่านะคะ เพราะว่าในส่วนของสำนักงานเองก็ไม่สามารถที่จะสนับสนุนงบประมาณได้อย่างครอบคลุมนะคะ แต่เขามีทางทางช่องทางอีกช่องทางหนึ่งค่ะ ด้วยเรื่องทุกเรื่องเป็นปัญหาของชุมชน เป็นปัญหาของท้องถิ่นนะคะ ประชาชนต่างๆค่ะ สามารถจัดทำโครงการเพื่อขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เขาตั้งอยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องทางที่ทำให้เขาสามารถบริหารจัดการเพื่อพัฒนาชุมชนท้องถิ่นของเขาให้มีคุณภาพยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ พอพูดอย่างนี้แล้วเนี่ยนะคะ ก็อาจจะทำให้เห็นภาพว่ากิจกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นกิจกรรมที่อาจจะเกิดขึ้นได้จากในส่วนของศูนย์เนี่ยเขาเป็นคนรังสรรค์ขึ้นมาเอง หรือเป็นการทำงานร่วมกับกกต.และสร้างสรรค์ขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้คนในชุมชนนั้นมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของประชาธิปไตยกันมากขึ้นถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าส่วนหนึ่งแล้วนะคะ เราจะเห็นว่าเรื่องของการให้ความรู้ในส่วนของสำนักงานเอง แล้วก็คือจะสนับสนุนทางด้านวิชาการกับเขา ทั้งหลักสูตรสื่อคู่มือต่างๆ ที่มีอะไรใหม่ๆ เราก็จะส่งให้เขาเพื่อได้นำไปใช้อย่างต่อเนื่อง ขณะเดียวกันเราก็ต้องพัฒนาศักยภาพของเขาให้เพิ่มยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าในอนาคตกกต.เองก็ไม่สามารถที่จะดูแลเขาได้ตลอดเวลา ขณะที่ชุมชนที่อยู่ในพื้นที่เขาก็จะต้องรับผิดชอบในส่วนตัวของคนในชุมชนในพื้นที่เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาที่มีอยู่ให้ลดน้อยถอยลงไปค่ะ
อ๋อค่ะ ที่ผ่านมาเนี่ยมี มีการมอบรางวัลหรือว่าทำให้เป็นขวัญกำลังใจสำหรับสสปชต.บ้างไหมคะว่าเอ๊ะคุณทำออกมาแล้วมีรูปแบบที่ดีทำแล้วประชาชนให้ความสนใจ ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการที่จะช่วยในเรื่องของการส่งเสริมความรู้ด้านประชาธิปไตยแบบนี้ค่ะ
ค่ะ อย่างที่ผ่านมานะคะ เราก็มีการจัดประกวดศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยดีเด่นนะคะ ซึ่งอย่างระดับประเทศเราก็มีการประกวดไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ ก็ได้มีการมอบรางวัลไปทั้งหมด แปด สสปชต.ด้วยกันนะคะ ใน แปด พื้นที่นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการมอบโล่รางวัล แล้วก็เงินงบประมาณนะคะ สำหรับสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมนะคะ อ่า อย่างเช่นในพื้นที่ของ กรุงเทพนะคะ ภาคกลางค่ะ ก็จะได้แก่สสปชต.พิมลราชจังหวัดนนทบุรีนะคะ พื้นที่ในส่วนของภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกนะคะ ก็จะเป็นสสปชต.บ้านจ่า อำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรี พื้นที่ทางภาคใต้ก็มีสองแห่งนะคะ สสปชต.คลองปราบค่ะที่สุราษฎร์ธานี สสปชต.ท่ามิหลำนะคะที่พัทลุง ภาคเหนือนะคะก็จะเป็นสสปชต.หนองจอม จังหวัดเชียงใหม่ สสปชต.เมืองเก่าจังหวัดสุโขทัยนะคะขณะที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะก็จะมีสสปชต.กุดหวายที่สุรินทร์และสสปชต.บ้านเม็งนะคะจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ค่ะ
นอกจากที่เรามีศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยดีเด่นระดับประเทศแล้วนะคะช่วงนี้ค่ะเรากำลังสร้างต้นแบบให้ครอบคลุมทุกจังหวัดนะคะตอนนี้มีสสปชต.ต้นแบบระดับจังหวัดจังหวัดละหนึ่งแห่งนะคะและเราอยู่ระหว่างการขยายไปสู่ต้นแบบระดับอำเภอเพราะเรามองว่าทุกพื้นที่ค่ะของสสปชต.ควรที่จะเป็นศูนย์การเรียนรู้วิถีประชาธิปไตยในระดับชุมชนหมู่บ้านเพื่อให้ศูนย์ทำหน้าที่เป็นแกนนำเป็นวิทยากรในการให้ความรู้เป็นผู้ให้คำแนะนำในการเขียนของงบประมาณโครงการในการแก้ไขปัญหาชุมชนเป็นผู้ทำหน้าที่ในการจัดกิจกรรมส่งเสริมวิถีประชาธิปไตยเป็นผู้มีส่วนร่วมในกระบวนการเลือกตั้งค่ะ
โอ้โฮ แบบนี้เนี่ยก็แสดงว่าจริงๆแล้วเราก็ส่งเสริมเรื่องของการสร้างเครือข่าย แสดงว่านอกเหนือจากสสปชตแล้วเราอาจจะยังมีเครือข่ายอื่นๆที่ช่วยในการทำงานแบบนี้ใช่ไหมคะอย่างเช่นอะไรบ้างอะคะ
ค่ะคือในส่วนของสสปชตนะคะเป็นกลไกหนึ่งที่เป็นกลไกระดับตำบลสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเองก็ตระหนักถึงว่าทำอย่างไรเราจะจึงจะสามารถมีกลไกไปถึงระดับหมู่บ้านได้นะคะดังนั้นนะคะจึงได้มีการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือค่ะกับกรมการปกครองกรมการพัฒนาชุมชนกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกรมส่งกรมกิจการผู้สูงอายุนะคะซึ่งหน่วยงานเหล่านี้ค่ะมีอาสาสมัครในระดับหมู่บ้านเขามีกรรมการหมู่บ้านเขามีคณะกรรมการพัฒนาสตรีหมู่บ้านเขามีอสมประจำหมู่บ้านสิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะเขาสามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการเป็นเครือข่ายในการขับเคลื่อนกิจกรรมหมู่บ้านด้วยกันสร้างบทบาทสร้างการมีส่วนร่วมของหมู่บ้านนอกจากนี้นะคะนอกจากเครือข่ายที่อยู่ภายใต้เป็นอาสาสมัครภายใต้หน่วยงานของรัฐแล้วนะคะทางสำนักงานเองก็มีเครือข่ายในส่วนของนักเรียนนักศึกษานะคะไม่ว่าจะเป็นลูกเสืออาสากกต.หรือแม้แต่นักศึกษาวิชาทหารนะคะเมื่อมีภารกิจการเลือกตั้งนะคะเขาก็จะสามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการทำงานกับทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งมาเรียนรู้ซึ่งกระบวนการการเลือกตั้งที่น้องๆนักเรียนนักศึกษาสามารถเข้ามามีส่วนร่วมได้นะคะนอกจากนี้ค่ะเรายังมีเครือข่ายในเรื่องของ ดีเจประชาธิปไตยชุมชนนะคะที่จะมีทุกพื้นที่จังหวัดนะคะช่วยในการให้ความรู้ผ่านสถานีวิทยุกระจายเสียงสถานีวิทยุชุมชนนะคะเพื่อเชื่อมต่อไปยังหอกระจายข่าวที่มีอยู่ในทุกพื้นที่หรือแม้กระทั่งเครือข่าย องค์กรเอกชนนะคะ ซึ่งเดิมค่ะองค์กรเอกชนเขาก็ทำหน้าที่ในเรื่องของการตรวจสอบการเลือกตั้งเป็นหลักนะคะแต่ด้วยรัฐธรรมนูญที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ ทางกฎหมายเองก็ยังตระหนักในความสำคัญของการเลือกตั้งที่สุจริตโปร่งใสและเที่ยงธรรม จึงได้มี มีส่วนหนึ่งที่เปิดโอกาสให้ประชาชนกลุ่มบุคคลนะคะสามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการสังเกตการเลือกตั้งนะคะซึ่งอย่างที่ผ่านมาค่ะเมื่อครั้งการเลือกตั้งอบจ.หรือการเลือกตั้งเทศบาลนะคะก็มีองค์กรเอกชนบางแห่งค่ะเสนอตัวเข้ามาร่วมในการสังเกตการการเลือกตั้งโดยไม่ประสงค์รับ การสนับสนุนงบประมาณนะคะเขาสามารถบริหารจัดการของเขาได้ด้วยตัวขององค์กรเอกชนเองค่ะ
อืมค่ะ มีอะไรอยากจะฝากไว้ไหมคะสำหรับเรื่องราวของการสร้างเครือข่ายซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยทั้งในเรื่องของการเมืองการปกครองทั้งในเรื่องของการส่งเสริมความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประชาธิปไตยอะค่ะ
ค่ะหากเราจะพูดถึงเรื่องของการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชนแล้วนะคะอย่างที่ได้นำเรียนทุกๆท่านไว้แล้วนะคะว่าจริงๆกกต.ไม่สามารถทำงานได้คนเดียวค่ะเราจำเป็นต้องมีเครือข่ายต่างๆเข้ามามีส่วนร่วมนะคะและปัจจุบันค่ะ นโยบายของทางคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะเรามุ่งเน้นค่ะที่จะสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องแก่ประชาชนเกี่ยวกับการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เพื่อแก้ไขความขัดแย้งต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง เป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะไม่ใช่ว่า คิดต่างๆตามความคิดเห็นของตนโดยขาดหลักเหตุผลนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะนำมาสู่แนวทางในการขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆร่วมกับหน่วยงานอื่นๆมากมายนะคะอย่างล่าสุดค่ะทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเองก็ได้รับ แนวทางในเรื่องของแผนปฏิรูปประเทศเข้ามานะคะเป็นแผนปฏิรูปประเทศด้านการเมืองซึ่งมุ่งเน้นให้เราสร้างพลเมืองคุณภาพให้เกิดขึ้นในสังคมก็คงจะเป็นภารกิจที่เครือข่ายต่างๆค่ะจะต้องเข้ามามีบทบาทเข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์พัฒนาเพื่อสร้างพลเมืองคุณภาพสร้างประชาชนที่มีคุณภาพให้กับประเทศชาติต่อไปค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณวิทยากรของเรานะคะรองผู้อำนวยการสำนักพัฒนาเครือข่ายการเลือกตั้งคุณสุธิดาโชคพระสมบัตินะคะให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณสุธิดาค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ คุณผู้ฟังคะ ติดตามรับฟังรายการเปิดประตูสู่กกต.ได้เป็นประจำนะคะ วันอาทิตย์ในช่วงเวลาบ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงค่ะ เดี๋ยวเราจะทิ้งท้ายกันด้วยกกต.ขอบอกนะคะ และวันนี้ลากันไปก่อนเลยค่ะ ท่านรองผู้อำนวยการสำนักพัฒนาเครือข่ายการเลือกตั้งคุณสุธิดาโชคพระสมบัติ และดิฉันนันประภัสเฉลิมสินหิรัญ ขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้กกต.ขอบอกในเรื่องการประกาศรายชื่อผู้สมัครสอบคัดเลือกเป็นพนักงานของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง จากคำถามที่ว่าสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจะประกาศรายชื่อผู้สมัครสอบคัดเลือกบุคคลเพื่อบรรจุและแต่งตั้งเป็นพนักงานของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเมื่อใดนั้นในเรื่องนี้ขอตอบว่าทางสำนักงานได้ประกาศรายชื่อผู้สมัครสอบคัดเลือกดังกล่าวเรียบร้อยแล้วสามารถตรวจสอบรายชื่อและศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหัวข้อการประกาศรายชื่อผู้สมัครสอบวันเวลาสถานที่สอบและระเบียบเกี่ยวกับการสอบคัดเลือกหรือสอบถามได้ที่สำนักบริหารทรัพยากรบุคคลฝ่ายสรรหาและบรรจุแต่งตั้งโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด ห้า แปด หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด ห้า หก สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด ห้า แปด สาม และ ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด ห้า แปด แปด ในวันเวลาราชการแล้วพบกับกกต.ขอบอกในตอนต่อไปค่ะ